ตัวนี้เป็น Peak Design Camera Cube V2 ออกแบบมาได้ดีมากๆ ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวใช้งานนะครับ ตัวกระเป๋าของทาง Peak Design นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าจัดระเบียบเลนส์กล้องโดรนนะครับ สามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นพวกกล้องได้ หรือว่าใครจะ adapt ไปใส่กับอุปกรณ์อย่างอื่น อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องใช้ข้าวของอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ตัว Camera Cube V2 ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งในซีรีส์นี้ที่ทำออกมานะครับ เขาจะมีหลายไซส์มากๆเลย มันเหมาะกับการแบ่งพวกอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นเป็นไซส์แบบ small size นะครับก็จะมีแบบไซส์เล็กเลยนะครับ เป็น X small นะครับ แล้วก็จะมีแบบ small ธรรมดานะครับ มีเล็กกว่า small คือ X small แล้วก็เป็นไซส์แบบ small หรือว่าไซส์เล็กนะครับ แล้วก็จะเป็น S medium นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว medium ซึ่งตัวเนี้ยที่ผมถืออยู่ตัวเนี้ยจะเป็น medium นะครับ ตัว S medium เนี่ยจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะ พอเป็น medium เนี่ยแล้วก็จะขยายขึ้นไปเป็นตัวไซส์ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังพอเหมาะพอเจาะนะครับ ที่จะใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าจะใส่พวกกล้องอุปกรณ์เลนส์หรือโดรนนะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ข้าวของอะไรต่างๆ เวลาเราเดินทางนะครับ แล้วเราต้องการที่จะใส่เข้าไปในตัวกระเป๋าเดินทางก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกระเป๋ากล้องก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัว Camera Cube V2 ตัวนี้ได้เลย อย่างที่บอกไปนะครับ ใครอยากใช้ใส่อะไรนะครับ เลือกซื้อตามขนาดได้เลยนะครับ มีตั้งแต่ X small มี small มี S medium นะครับ แล้วก็ medium แล้วก็จะเป็น large หรือว่าไซส์ใหญ่นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการใช้งานเจ้าตัวกระเป๋าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดีไซน์ของตัวกระเป๋า ตัว Camera Cube V2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งดีไซน์ของตัวกระเป๋าตัวนี้ Peak Design Camera Cube V2 นะครับ ตั้งแต่ตัวแรก ๆของเขาแล้วเนี่ยดีไซน์ของเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือความเรียบหรูไม่ได้มีลวดลายอะไรเยอะแยะมากมาย แต่จุดขายของเขาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของวัสดุนะครับ การออกแบบที่ใช้งานได้ค่อนข้างดี แล้วก็วัสดุเนี่ยทนทานมากๆนะครับดีไซน์ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนอกจากซิปของเขาเนี่ยจะเป็นซิปแบบ Ultra Zip แล้วนะครับ ทนทุกสภาพอากาศเลย แล้วก็ซิปของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ลื่นมากๆเลยนะครับ ผมรูดให้ดูเลยแบบนี้นะครับ แถมด้านนอกของตัวซิปเนี่ยยังเป็นซีลกันน้ำที่ตะเข็บด้านนอกด้วยเห็นไหมตะเข็บด้านนอกตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวซีลกันน้ำให้ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของ การกันละอองน้ำละอองฝนนะครับ หรือว่าฝุ่นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่เข้าไปที่ตัวกล้องแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขามีซีลที่ตะเข็บซิปอย่างดีเลยนะครับ อย่างดีเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝนตกนะครับ สามารถที่จะโดนน้ำได้ เพราะว่าตัวผ้าของเขาเองเนี่ยทั้งตัวเลยนะครับ เป็นแบบกันละอองน้ำละอองฝนได้เลยนะครับละอองฝุ่นด้วยเนี่ยทุกซิปทุกอันของเขานะครับ จะมีซีลกันน้ำหมดเลย ตัวแผ่นจัดระเบียบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแผ่นจัดระเบียบอยู่ด้านในด้วยนะ มีมาให้อยู่ในชุดเลยนะครับนี่เห็นไหมออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ นุ่มหนากว่าเดิมนะ หนานุ่มเลยแหละครับสำหรับตัวดีไซน์ของเขานะ ด้านบนตรงนี้มันก็จะมีช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกแท็บเล็ตนะครับ หรือว่าสมาร์ทโฟน เราสามารถใส่ได้เดี๋ยวผมลองใส่แท็บเล็ตให้ดูนะครับ นี่ผมใส่แท็บเล็ตเข้าไปในนี้ปุ๊บ จบเลยครับแท็บเล็ตก็จะอยู่ในนี้นะ ใส่พวก iPad อะไรเงี้ยได้สบายๆเลยครับ แล้วก็ตัวช่องใส่ของเขานะครับ จะมีโฟมด้วยเป็นโฟมแบบนุ่มๆแบบนี้นะครับ สามารถเอาออกมาได้นะเขาจะมีโฟมแบบนุ่มๆอย่างเงี้ยรองให้อีกชั้นหนึ่งนะ เวลาแบบใส่กระเป๋าเดินทางเงี้ยรับรองว่าไม่กระแทกแน่นอนนะจริงๆเขายัดมาให้อยู่แล้ว ผมไปดึงของเขาออกเองแหละครับ <laughs> มันก็จะมีตัวโฟมนะครับกันเวลาเราปิดเนี่ยตัวโฟมเนี่ยจะป้องกันตัวแท็บเล็ตหรือว่า iPad ของเราอยู่ในนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือช่องแรกนะ ก็คือช่องที่อยู่ที่ฝานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับช่องด้านในเนี่ยก็จะมีตัวนวมผ้าบุไว้ทั้งหมดเลยนะครับ รอบกระเป๋าแบบนี้เลย แบบนี้เลย แล้วก็ตัวแบ่งช่องมีมาให้แบบครบครันเลย เรื่องของป้ายที่จริงเขาแขวนอยู่ด้านนอกนะ ในตัวนี้เขาก็จะบอกเรื่องของการแบ่ง รูปแบบการแบ่งกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีให้อยู่ในป้ายใบนี้นะครับ ตัวนี้นะนอกจากที่มีตัวช่องแบ่งแบบใหม่นะครับ ตัวด้านในเนี่ยเขายังมีตัวถุงผ้าอันนี้ คือเขาจะมีอะไหล่ต่างๆมาให้นะครับนี่มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะสติกเกอร์ Peak Design ตัวนี้จะเป็นตัวเอาไว้ล็อกกระเป๋าไม่ให้ขยับเขยื้อนนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปในกระเป๋าของทาง Peak Design เองนะครับเขาจะมีตัวล็อกตัวนี้มาให้เยอะมากๆเลย เราสามารถล็อกกระเป๋าตัวจัดระเบียบตัวนี้ไม่ให้เคลื่อนที่ได้นะครับ อันนี้เขาก็จะมีมาให้อยู่ในชุดเลยนะ ก็ถือว่าจำเป็นไหมสำหรับตัวนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่แบบกระเป๋าหลวมๆแบบนี้ไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่ขยับเขยื้อนเพราะว่าเขาจะมีตัวล็อกแบบนี้มาให้ มีมาให้ทั้งหมดนะครับ 6 ตัวนี่อยู่ในนี้นะครับ 6 ตัวนะ ก็ประมาณนี้สำหรับในช่องนี้พวกช่องพวกนี้สามารถที่จะดึง ตัวแบ่งช่องออกได้นะครับ ตัวแบ่งช่องก็จะเป็นแบบนี้เป็นนวมทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะ เราสามารถจัดระเบียบทรงกระเป๋าได้ใหม่หมดเลย ตามการ ใช้งานของเรานะครับ เราต้องการใช้งานรูปแบบไหนเก็บอะไรนะครับ เราสามารถเก็บได้หมดเลย ก็จะมีตัวแผ่น อย่างนี้มาให้นะครับ2แผ่นนะเอาไว้แบ่งช่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้มาให้2แผ่นเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวกั้นแล้วก็ตัวแบ่งชั้นด้วยนะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบมีตัวแบ่งชั้นให้แบบนี้เผื่อใครต้องการใส่ของเล็กๆนะครับไว้ชั้นล่าง ไว้ชั้นล่างตรงนี้สมมุติว่าผมใส่ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ไว้ชั้นล่างแบบนี้2ก้อนนะครับปุ๊บผมก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ผมจะเอาไว้เก็บแบตแล้วผมก็พับอย่างนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็ไม่หล่นแล้วนะตัว กั้นของเขาเนี่ย ตัวกั้นของเขานะครับก็แข็งพอสมควรนะเห็นไหมผมใส่เข้าไปแล้วที่ตัวแบ่งชั้นผมคว่ำกระเป๋าให้ดูมันก็ไม่หล่นนะครับมันจะอยู่ในนี้แล้วก็ถ้าเกิดผมต้องการวางอุปกรณ์ชิ้นอื่นผมก็วางไปได้เลยที่ชั้นด้านบนนะครับก็ประมาณนี้เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะสมมุติว่าผมมีตัวอุปกรณ์อย่างอื่นอีกอย่างเช่น พวกตัวไมค์ เป็นพวกตัวไมค์พวกเนี้ย กล่องไมค์แบบเนี้ยผมก็จะเก็บไว้ด้านล่าง ผมเก็บไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็พวกถุงสมมุติว่าผมมีถุงแบบนี้ เก็บอุปกรณ์ไมค์ผมก็ใส่ไว้ด้านบน นะครับก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เลยนะจริงๆการที่เขาแบ่งช่องมาให้เนี่ยคือโอเคอยู่แล้วนะเราสามารถที่จะใส่อุปกรณ์ต่างๆได้เลย สมมุติว่าผมมีเลนส์นะครับอย่างเงี้ยผมมีเลนส์ 85 f 1.4 นะครับ ประมาณนี้ผมก็ใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลยสมมุติว่าแบ่งช่องไว้เรียบร้อยมันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เลยผมมีกล้องฟิล์มนะครับอยากจะใส่กล้องฟิล์ม ไว้ตรงกลาง ปึ๊บผมก็ใส่ไว้แบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะเป็นตัวแบ่งช่องกระเป๋าแบบดีๆนี่เองนะครับแล้วถ้าเกิดผมต้องการใส่กล้องครับแบบนี้ เฉพาะตัว body อย่างเดียวผมก็สามารถใส่ไอ้พวกช่องพวกนี้ได้เลยเนี่ยมันก็เก็บได้อย่างดีหรือว่าผมจะใส่ไว้ที่ช่องตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วคราวนี้ถ้าเกิดใครใส่แล้วแบบต้องการใส่เลนส์ยาวอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะ adapt ช่องได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนนะเนี่ยใส่พวกสายนะครับใส่พวกสมาร์ทโฟนมือถืออะไรต่างๆ ผมก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้จะใส่ช่องนี้ก็ได้นะครับผมก็ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะเปลี่ยนช่องนะครับเอาไว้ตรงกลางแบบเนี้ย ก็เก็บพวกสมาร์ทโฟนได้แล้วตัวนี้นะครับผมก็แบ่งสมมุติว่าไม่ได้ละผมก็แบ่ง เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกแล้วก็เอามาแปะไว้เดี๋ยวหายผมก็แปะไว้คราวนี้ผมก็สามารถที่จะใส่อุปกรณ์ได้ละ ใส่แท็บเล็ตนะครับ ผมก็ใส่แท็บเล็ตไปปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ละถือว่าได้เยอะมากๆช่องกลางใส่ตัวโดรนตัวจิ๋วหน่อยนะครับ DJI Neo ปึ๊บ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่พอดีเลยผมใส่ตัว DJI Neo เข้าไปนะครับเลยแบบนี้นะครับไม่ปูดขึ้นมาผมก็ทำการปิด เรียบร้อยแล้ว อันนี้กระเป๋าของเราก็จะเป็นระเบียบแล้วนะครับ แค่นี้เอง นี่พอเราใส่แล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องของหูหิ้ว นี่ครับ เป็นเชือกนะครับ เป็นผ้ารอบตัวเลย ผ้าของเขานะครับ ค่อนข้างเหนียวมากๆเลยนะ มีมาให้ครบเลยนี่ ตัวซิปนะครับ ก็จะมีมือจับให้แบบเรียบร้อยเลย แล้วคราวนี้มันจะมีช่องด้านข้าง สมมุติว่าผมต้องการที่จะดึงออกมา แต่ไม่ต้องการเปิดช่องใหญ่นะครับ ผมก็เปิดช่องตรงนี้ได้เลย เปิดช่องเล็กนะครับ แล้วก็ดึงเอาตัวกล้องเนี่ยออกมาได้เลยเห็นไหม ก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเนี่ย ผมก็ดึงตัวกล้องออกมา เอาเก็บเข้าไปนี่ สามารถที่จะดึงเก็บ ได้แบบรวดเร็วเลยนะครับนี่ในช่องนี้นะ เพราะว่าเขามีมาให้ทั้ง2ช่องเลย ทั้ง2ฝั่งเลย เราจะเอาใส่ช่องไหนก็ได้ผมใส่ไปแล้ว ผมต้องการเอากล้องตัวนี้ออกมา ผมก็เอาออกมา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับปึ๊บ อีกช่องหนึ่ง ก็ต้องการที่จะเอาอะไรออกก็สามารถที่จะเอาออกมาได้เลยนะครับปึ๊บผมปิด โอเค แล้วก็เรื่องของดีไซน์ป้ายโลโก้นะครับ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะนี่ อันนี้คือโลโก้ป้ายของเขานะ ดีไซน์สวยมากๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆ หูตรงเนี้ย นะครับ เขาจะมี สลิงมาให้ อันนี้เป็นสลิงนะครับ หุ้มด้วยเชือกนะ เห็นไหมเป็นสลิงหุ้มด้วยเชือกมีซ้ายแล้วก็ขวา ถ้าเกิดเราไม่เอาตัวนี้เป็นตัวแบ่งช่องกระเป๋าล่ะ อยากจะใช้กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าสะพายเลยเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยเก็บอุปกรณ์กล้องแบบชุดเล็กๆนะครับ สามารถใช้ได้นะ อย่างผมทำให้ดูปุ๊บผมรูดซิปปิดมานะครับปุ๊บแล้วก็ด้านบนตรงนี้มันจะมีสลิงอยู่นะครับ หุ้มด้วยผ้าตัวนี้เป็นสลิงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดเลยนะ แล้วก็สายของ Peak Design นะครับ ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เราสามารถนำมาทำเป็นสายคล้องกระเป๋าได้นะ ในชุดเขาก็จะมีตัวหมุดตัวนี้ให้นะ เราก็แค่ใส่ตัวหมุดตัวนี้เข้าไป สมมุติว่าเอ้ยเผื่อเราอยากจะใช้กระเป๋าตัวนี้เอาออกมาจากกระเป๋าเดินทางนะครับ เวลาขึ้นรถขึ้นเรืออะไรอย่างเงี้ย แยกจากกระเป๋าเดินทางเลย ใช้เป็นกระเป๋ากล้องได้ไหมได้ครับ นี่ไงผมใส่หมุดตัวนี้ไปเลยเห็นไหมแล้วผมก็เอาสายคล้องกล้องของ Peak Design มาใส่ เป็น Quick Release ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมแค่นี้เราก็จะได้กระเป๋ากล้อง1ใบแล้วนะเดี๋ยวผมลองสะพายให้ดู เมื่อผมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยกับสายนะครับ มันก็คือกระเป๋าสะพายข้าง1ใบดีๆ นี่เลยครับ แล้วเวลาเราใช้งานใช่ไหมผมก็สามารถที่จะดึงนี่เปิดช่องตรงนี้ ก็ง่ายนะก็ง่ายเลยแหละ แล้วก็เอากล้องออกมา หยิบออกมาถ่ายโชะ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 แล้วก็ถ่ายเสร็จนะครับ ผมก็เอาเก็บ ปึ๊บ นอกจากมันจะเป็นกระเป๋าแบ่งช่องได้แล้วเนี่ย มันยังสามารถที่จะทำเป็นกระเป๋ากล้องได้เลยนะครับ แล้วตัวเล็กๆของเขาเนี่ยก็ใช้เป็นแบบกระเป๋าโดรนนะครับ หรือว่าใครจะเก็บอุปกรณ์อะไรก็ได้หมดเลย ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างโอเคมากๆ ใช้ตัวเดียวเนี่ยคือจบเลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับ จะใช้เป็นแบบแบ่งช่องก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบกระเป๋ากล้องใบเล็กก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีตัวสายสะพายของ Peak Design อยู่จบเลยครับนี่สำหรับตัวกระเป๋า Peak Design นะครับ ตัวนี้เป็น Peak Design Camera Cube V2 ออกแบบมาได้ดีมากๆ ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาทางร้านเทพแกดเจ็ตได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือตัว Peak Design Camera Cube V2 นะครับ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ดีไซน์เรียบแล้วก็หรูมากๆเลยนะครับ แถมยังใส่อุปกรณ์ได้จริง แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีกระเป๋าตัวไหนหรือว่าอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิวการใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ